ฮัลโหลครับตัวนี้ก็เป็น EA ที่ คุยกันเมื่อสักครู่นะครับว่าเป็นการ เปิด Snowball นะครับ ในตอนแรก โดยที่จะทำงานทุก time ที่เราตั้งเดี๋ยวผมจะพาให้ดูตอนนี้ให้ดูหลักการทำงานมันก่อนนะครับ ว่ามันโอเคหรือยัง ตรงนี้นะครับก็คือเนี่ยครับมันจะเปิด Snowball เวลาตามที่เรากำหนดได้ โดยที่เราสามารถตั้ง gap ได้ว่า เราต้องการ gap จากไอตัวราคาเปิดเท่าไหร่นะครับ โอเค ทีนี้มาดูการทำงานต่อไป ตัวระยะตรงนี้ตั้งได้นะครับ ระยะห่างระหว่าง ชุดออเดอร์แรกกับตัวนี้ครับผม ดูก่อน ตึ๊บอ่ะเนี่ยครับ พอมันเกาะออเดอร์ใดออเดอร์หนึ่งแล้วเนี่ย มันจะทำการปิดออเดอร์ด้านตรงข้ามทั้งหมดนะครับ โดยที่ยังเหลือคู่ แรกไว้คู่เดียวนะครับ แล้วก็ จะทำการสมมติว่า คือมันจะเปิดอีกด้านหนึ่งเท่ากับ ออเดอร์ที่เราตั้งนะครับ มันก็จะประมาณนี้ เปิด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  นี่ครับ พอ กำไร ตามที่เรากำหนด คือเราสามารถกำหนดได้ในโหมด pip โหมดอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูต่อไป เนี่ยนะครับ คือ หน้าต่างที่เราจะเทสได้ ตรงนี้ก็คือกำหนดว่าต้องการกี่รอบในหนึ่งวันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโหมด Cal Balance ก็คือให้มันคำนวณจาก lot size จาก balance ของเราหรือจาก Equity นะครับ ก็ปรับตรงนี้ได้ ตรงนี้ก็จะเป็น max percent คือเหมือนกับถ้าเกิดขาดทุนเท่าไหร่เราก็ให้มันปิดไปเลยนะครับ max trade ก็คือจำนวนออเดอร์ที่ตรงนี้ครับที่เห็นว่า มันมีกี่ออเดอร์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตรงนี้นะครับ คือด้านด้านเดียวกันเนี่ยมีกี่อันนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีทั้งหมดสิบนะครับ แล้วก็ตามที่เราตั้งไว้ ตัวนี้ถ้าเกิดเราไม่ใช้ เอ็ม เอ็ม เราก็ใช้ list เป็นศูนย์นะครับ แล้วก็มาใส่ตรงนี้แทน มันก็จะ เป็นออเดอร์ตามที่เรากำหนดนะครับ ตรงนี้ก็คือเราสามารถจะใช้เกณฑ์แบบพีระมิดก็คือหนึ่ง สาม สี่ อะไรอย่างเงี้ยครับ ไปเรื่อยๆ สี่ สี่ เจ็ด นะครับ สิบเอ็ด อะไรเงี้ย ก็ตามนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นค่าเกณฑ์คือคูณเบิ้ลไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ตามที่คุยกันนะครับ ตรงนี้ก็คือ gap ช่วงแรกที่ เราคุยกันว่า gap แรก ราคา เปิด กับตัวที่จะมาเปิดตรงนี้ครับ ต้องห่างกันเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ผมตั้งไว้ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ ตัว step จาก gap ตรงนี้ถึงตรงนี้เท่าไหร่ เราก็สามารถตั้งได้ตรง step distance นะครับ แล้วทีนี้ออเดอร์ต่อไปอยากให้เป็นเท่าไหร่ เราก็สามารถตั้งได้อีกนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้คือโหมดของ profit profit เราก็จะมีเป็น max profit ในแบบเป็นเปอร์เซ็นต์ เป็นแบบ ยู เอส ดอลลาร์ แล้วก็เป็นแบบ pip นะครับ โดยที่เราก็จะมี trailing stop ติดมาด้วยนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะตั้งเวลาว่า เราต้องการเปิดออเดอร์แรกเนี่ยภายในเวลาเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเลยเวลาตรงนี้เราจะให้มันปิดออเดอร์ไหมโดยที่ไม่สนใจขาดทุนนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคอมเมนต์อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูการทำงาน ของโหมด pip นะครับ โอเค ตึ๊ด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  เนี่ยครับเห็นไหมครับมันจะ trailing ขึ้นมาปุ๊บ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  นะครับปุ๊บโอเค โอเคครับขอบคุณครับ